ความเดิมตอนที่ผ่านมา วีรดาคมเก็บอารมณ์ของความดีใจไว้ด้านใน ไม่คิดเลยว่า วรินทร์ยังมีความรู้สึกดีๆให้เธอ แม้ว่าตัวเธอเองจะเคยสร้างรอยบาดแผลไว้ให้ก็ตาม วีรดาขยับเข้ามาสวมกอดอีกฝ่ายด้วยความปลื้มปริ่มและอุ่นใจในคราเดียวกัน วรินทร์กอดตอบด้วยหัวใจที่พองโต และเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก รักที่มันไม่เคยลดน้อยลงเลย มันเป็นกอดที่เธอโหยหามานานเหลือเกิน ถึงแม้ว่ากอดนี้มีความหมายเพียงแค่คำว่าเพื่อน อย่างน้อยเธอก็ได้กอด ชื่นเอ่ยชื่นหัวใจไม่ไร้แม้ไออุ่น ชื่นละมุนสุดจะปานหวานนักหนา เพียงสัมผัสแผ่วพลิ้วแนบชิดกายา ประหนึ่งว่าถ้าแม้นชีวาวาย ตายก็ยอม คุณรินคะ คุณริน หืม ปล่อยฉันได้แล้วค่ะ รินปล่อยวีนานแล้วนะ วีต่างหากล่ะที่ยังกอดรินอยู่ คุณก็เอาคางออกไปจากไหล่ฉันเสียทีสิคะ วรินทร์แอบอมยิ้ม แต่ยังคงเกยคางอยู่แบบนั้น เมื่อลมหายใจสัมผัสบริเวณต้นคอ วีรารู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่มันดูผิดจังหวะ เธอไม่เคยใกล้ชิดใครขนาดนี้นอกจากตัววรินทร์เอง แม้แต่คู่หมั้นของเธอ แค่จับมือ เขายังไม่เคยด้วยซ้ำ เพราะเขาเป็นคนดี ไม่เคยฉวยโอกาส คุณรินคะ เดี๋ยวฉันต้องไปซักผ้าอีก วรินทร์ค่อยๆผละออกด้วยใบหน้าที่งอง้ำ ก่อนจะยกชามมาม่าบนโต๊ะเตรียมเอาไปเก็บ เอามานี่ค่ะ เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บเอง คุณรินรีบกลับเถอะเดี๋ยวจะค่ำ ช่วงนี้รถก็ติดด้วย เดี๋ยวคุณป้าจะเป็นห่วงเอา คุณแม่ท่านรู้แล้วว่ารินมาส่งวี จะกลับกี่โมงก็ได้ รินโตแล้วนะ วีรดายกชามไปเก็บหลังห้อง ปากก็พลางบ่น โตแล้วก็ต้องรู้จักเวล่ำเวลาสิคะ มัวทะเลถลายแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน กลับก็กลับ วีไม่ต้องบ่นแล้ว รินจะกลับเดี๋ยวนี้ วี อยู่คนเดียวระวังตัวด้วยนะ เวลามีใครมาเคาะห้องก็อย่าเปิดล่ะ เราเป็นผู้หญิง คุณรินคะ กลับได้หรือยัง จ้ะ กลับก็กลับ วีรดาเดินมาส่งวรินทร์ที่ประตู เธอยิ้มให้วรินทร์ก่อนจะพูดให้อีกฝ่ายสบายใจ คุณรินไม่ต้องห่วงฉัน ฉันอยู่ที่นี่มาเกือบสี่ปีแล้ว คนที่นี่ใจดี อบอุ่นและเป็นกันเอง คุณสบายใจได้ แบบนั้นก็เถอะ ก็ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ดี ค่ะ เป็นอันว่าฉันจะระวังตัวให้มากกว่านี้ คุณรินพอใจหรือยังคะ พอใจก็ได้ งั้นฉันกลับนะ เจอกันพรุ่งนี้นะวี วรินทร์ฉีกยิ้มให้คนตรงหน้า วีรดาส่งยิ้มบางๆที่มุมปากก่อนจะปิดประตู วีรดาค้อยหลังให้ประตูนิดเดียว จู่ๆก็มีเสียงเคาะเบาๆดังขึ้น เธอเอะใจมองสำรวจห้อง คิดว่าวรินทร์คงลืมอะไรไว้ เธอเดินมาเปิดประตูอีกครั้ง แน่ รินบอกแล้วถ้ามีคนมาเคาะไม่ให้เปิดไง อ้าว แล้วคุณรินมาเคาะทำไม ก็รินทดสอบดูไงว่าวีจะเปิดไหม ก็ฉันรู้ไงว่าคุณเคาะฉันก็เลยต้องเปิด แล้ววีจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นริน ถ้าเป็นคนอื่นล่ะ โอเคค่ะ งั้นคุณกลับได้แล้ว วรินทร์ส่งยิ้มให้อีกรอบ ก่อนที่วีรดาจะปิดประตู โดยไม่ได้ยิ้มตอบ ทำเอาวรินทร์ต้องยิ้มเก้อ ไม่ถึงห้านาทีก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง วีรดาปิดก๊อกน้ำเพื่อฟังเสียง เสียงเคาะครั้งที่สองดังขึ้น วีรดาอมยิ้ม ก่อนจะเปิดน้ำเพื่อทำการซักผ้าต่อ ส่วนวรินทร์ที่ยืนเคาะอยู่หน้าห้อง ก็ยิ้มด้วยความพอใจ ก่อนที่จะเดินออกจากตรงนั้นไป ระหว่างร่วมรับประทานอาหารเช้า วรินทร์ทำตัวเหมือนรีบร้อน เธอทานแค่ขนมปังสองชิ้น กับนมอุ่นๆแก้วเดียว วันนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องสะสางหรือเปล่า ดูลูกรีบๆนะ เปล่านี่คะ รินก็แค่อยากไปทำงานแต่เช้าให้ลูกน้องเห็นก็เท่านั้น ขยันแบบนี้พ่อต้องให้โบนัสเท่าไหร่ถึงจะพอล่ะ เออ พ่อคะ รินอยากขายคอนโดที่พ่อซื้อไว้เก็งกำไร ขายตรงไหนล่ะ มีตั้งหลายที่ แล้วจะขายทำไม เอาเก็บไว้นั่นแหละ ราคามันสูงขึ้นทุกปี ทำอย่างกับลูกร้อนเงิน คือ ถ้ารินขออะไรพ่อแล้วพ่อจะให้รินไหม ก็ต้องขอมาก่อน พ่อไม่รู้ว่าลูกต้องการทำอะไร คือ รินอยากขายคอนโดที่อยู่ใกล้โรงแรมของเราค่ะ พ่อขอเหตุผลได้ไหม วรินทร์หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะบอกบิดาไปตามตรง คือรินอยากขายให้วีค่ะพ่อ อ้าว หนูวีอยากได้คอนโดหรือ พ่อไม่เห็นรู้ คือวีเขาไม่รู้เรื่องหรอกค่ะพ่อ แต่รินสงสารวีที่ต้องพักอยู่ที่เปลี่ยวๆค่อนข้างไกล ต้องโหนรถเมล์มาทำงานทุกวัน ริน ลูกคิดเหรือว่าคนแบบหนูวีจะรับ หนูวีเป็นคนทะนงในศักดิ์ศรี กว่าพ่อจะกล่อมให้นางมาทำงานที่โรงแรมของเราได้ก็แทบแย่ นี่จะขายคอนโดให้ ยังไงพ่อคิดว่านางคงไม่รับ พ่อคะ วีไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเรามีคอนโดแถวนี้ ใช่ หนูวีไม่รู้ งั้นดีเลยค่ะ ปล่อยรินนะคะ เดี๋ยวรินจะเป็นคนจัดการเอง ว่าแต่ถ้ารินขายขาดทุน พ่อจะว่าอะไรไหม พ่อจะว่าทำไมล่ะ ในเมื่อของทุกอย่างที่พ่อมี อีกหน่อยมันก็เป็นของลูกอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกขายถูกไปมันจะผิดสังเกตเอาได้นะ รินมีวิธีค่ะ ริน การที่เรารักใครสักคนโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้น พ่อเข้าใจนะลูก แต่ลูกพึงระลึกไว้เสมอว่าเราอยู่ในฐานะอะไร เหมาะสมแค่ไหนในสิ่งที่เราทำลงไป ค่ะพ่อ รินรู้ รินจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หรือไม่สบายใจอีก พ่อเชื่อรินนะคะ พิภพยิ้มให้บุตรสาวด้วยความเข้าใจ ค่ะ ได้ค่ะคุณริน เดี๋ยวพี่จัดการให้ รุจียิ้มกว้างก่อนจะวางหู เธอจับสมาร์ทโฟนขึ้นมาอีกครั้งเพื่อดำเนินการอะไรบางอย่าง ค่ะพี่จี ใกล้ถึงหรือยัง ใกล้แล้วค่ะ พี่จีมีอะไรคะ เดี๋ยวแวะมาหาพี่หน่อยนะ พี่มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ระหว่างที่นั่งรอวีรดา รุจีก็เกิดความสงสัยในความสัมพันธ์ของสองสาว เธอรู้สึกแปลกใจว่าทำไมวรินทร์ถึงต้องแอบ ในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร มันดีเสียอีก เธอรู้สึกดีใจแทนวีรดาด้วยซ้ำ ที่มีคนคอยแอบช่วยเหลือเธออยู่แบบนี้ อ้าว มาพอดี มีเรื่องอะไรคะพี่จี เรื่องร้ายแรงหรือเปล่า ดูสีหน้าแปลกๆนะ ไม่มีอะไร คือญาติพี่เขาจะขายคอนโด แล้วยังไงคะ พี่ก็คิดถึงวีคนแรกไง วีเก็บตังค์ไว้ซื้อบ้านไม่ใช่หรือ ก็ใช่ค่ะ แล้วคอนโดอยู่แถวไหนคะ ก็คอนโดที่อยู่ใกล้โรงแรมของเรานี่แหละ โห หรูขนาดนั้นวีจะเอาปัญญาที่ไหนไปซื้อ เขาขายไม่แพง เขาจะไปอยู่เมืองนอกกับสามี แล้วไม่แพงของพี่มันกี่บาทกันล่ะคะ วีรดาทำทีท่าเหมือนสนใจ เขาขายแค่ล้านเดียว พูดเป็นเล่นนะพี่ จริงค่ะน้องวี แต่ถึงแค่ล้านเดียววีก็ไม่มีตังค์ซื้อ แล้วน้องวีเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วล่ะ วีมีแค่แปดแสนนิดๆเองค่ะ ได้อยู่นะน้องวี เขาลดเหลือแค่เจ็ดแสนเอง เอ๊ะ พี่จีรู้ได้ยังไงคะว่าเขาจะลดให้ เออนะ พี่คุยกับเขาแล้ว เขาบอกถ้ามีการต่อรองก็ลดให้เหลือเจ็ดแสน พี่จีพูดจริงใช่ไหมคะเนี่ย หรืออำวีเล่น แล้วพี่จะอำวีไปทำไมกัน มาดูนี่ พี่มีรูปให้ดู รุจียื่นสมาร์ทโฟนให้วีรดาที่ทำทีท่าตื่นเต้นรออยู่ โห สวยจัง ตกแต่งห้องได้สวยมาก เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในก็สวยทุกชิ้น คงเป็นล้านมั้งคะเนี่ย ถ้าวีตกลงซื้อ วีขอซื้อเฟอร์นิเจอร์บางส่วนเขาจะยอมขายให้ไหมคะ คงขายอะไรกัน เขาขายคอนโดพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น ไม่มีการยกออก จริงสิพี่ พี่พูดจริงนะ วีรดายิ้มด้วยความดีใจ ว่าแต่ทำไมเขาขายถูกจัง เขารวย ขายถูกก็ดีแล้วอย่าคิดมาก เย็นนี้หลังเลิกงานเราไปดูกันนะ เดี๋ยวพี่พาไป จริงนะพี่ วีตื่นเต้นจังเลย วีจะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว จ้าพี่ก็ตื่นเต้น ปะ กลับไปทำงานเถอะ ใกล้เวลาทำงานแล้ว วรินทร์เดินมาหยุดยืนตรงหน้าโต๊ะเลขาสาว ที่ในตอนนี้ เธอนั่งยิ้มทำใจลอยไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ วรินทร์แอบขำเบาๆ เพราะเมื่อครู่ที่ผ่านมา เธอได้แวะไปสนทนากับรุจี ถึงเรื่องแผนการขายคอนโดมาเรียบร้อย เธอใช้มือเคาะที่โต๊ะเบาๆ หวังเรียกสติอีกฝ่ายกลับคืน วี คะ ยิ้มอะไรคนเดียว ฉันยิ้มเหรอคะ ใช่ เอ๊ะ ทำไมฉันไม่เห็นรู้ คงรู้หรอก รินมายืนอยู่ตั้งนาน อ้าว แล้วทำไมคุณรินไม่เรียก ก็เรียกอยู่นี่ไง ฉันขอโทษก็แล้วกัน คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ งั้นเดี๋ยววีช่วยชงกาแฟดำเข้าไปให้รินแก้วหนึ่งนะ คุณรินปวดหัวเหรอคะ เปล่า รินแค่เริ่มชอบรสชาติของมันแล้วในตอนนี้ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเอาเข้าไปให้นะคะ ไม่ต้องรีบ รินรอได้ เสียงโทรศัพท์ภายในดังขึ้น ริน ค่ะพ่อ พรุ่งนี้ลูกชายลุงเมฆเขาจะมาทำธุระสักสองสามวัน จะพักที่โรงแรมของเรา จัดห้อง วี ไอ พี ให้เขานะ ไม่ต้องคิดค่าบริการ ทำไมล่ะคะพ่อ ก็พ่อกำลังคิดจะร่วมทุนทำธุรกิจกับพ่อเขา พรุ่งนี้เขาจะมาคุยเรื่องนี้กับเราด้วย ลูกเตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกัน งานนี้พ่อยกให้ลูกตัดสินใจ ก็ได้ค่ะ วรินทร์บิดตัวไปมาด้วยความเมื่อยล้า เธอจับสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูเวลา นี่ก็ปาเข้าไปจะบ่ายสอง เธอมัวแต่ทำงานจนลืมเวลาทานข้าว วีรดาเคาะประตูเบาๆ ก่อนจะเดินมาหยุดยืนรอรับคำสั่งจากนายสาว เว ขอนมสดสักแก้วสิ พอจะมีไหม เอ่อ นมหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันลงไปซื้อให้นะคะ ไม่ต้อง วันหลังก็ได้ เย็นนี้เลิกงานแล้ววีกลับเลยไหม คือฉันว่าจะแวะไปทำธุระก่อนค่ะ ไปคนเดียวหรือเปล่า คุณเป็นนายทะเบียนหรือไงคะ ทำไมถามซอกแซกขนาดนี้ ก็รินเป็นห่วง แล้วมันผิดตรงไหนกัน ให้รินไปเป็นเพื่อนนะ พรุ่งนี้ก็วันหยุด คืนนี้รินกลับดึกได้ ไม่เป็นไรค่ะ พี่จีจะไปเป็นเพื่อน อ๋อ แบบนี้เอง งั้นก็ดีเลย รินถือโอกาสจะพาคุณจีไปเลี้ยงข้าวด้วย คุณรินคะ มันใช่เวลาไหม ฉันก็บอกคุณแล้วว่าจะไปทำธุระ ไม่รู้จะเสร็จกี่โมง กี่โมงก็ช่าง รินรอได้ คุณรินคะ คุณเป็นอะไรของคุณ ที่คุณคอยมาตามฉันเนี่ย คุณทำเพื่ออะไร คุณอย่าทำให้ฉันต้องอึดอัดใจได้ไหม ถ้าคุณขืนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่นานคนอื่นเขาก็มองออก เขาจะคิดกันยังไง โอเค รินไม่ไปแล้วก็ได้ รินทำให้วีต้องลำบากใจอีกแล้วละสินะ มันคงกลายเป็นสันดานไปแล้วล่ะ ต้องตั้งสติให้มากกว่านี้ ถ้ารินยังอยากจะมีวีอยู่ในสายตาใช่ไหม รินพูดถูกใช่ไหม คำตัดพ้อกลับเสียดสีอีกฝ่ายโดยไม่ตั้งใจ วีรดารู้สึกหน่วงในใจยิ่งนัก งั้นฉันขอตัวไปทำงานต่อนะคะ อืม อย่าโกรธรินนะ ฉันจะโกรธคุณทำไมกัน อย่าคิดมากค่ะ วรินทร์พยายามแล้ว เธอพยายามอย่างที่สุด แต่ก็อดที่จะวุ่นวายกับชีวิตของวีรดาไม่ได้ เธอควรทำอย่างไรเล่า วรินทร์นั่งกุมขมับด้วยความหนักใจ อ้าวพี่จี เสร็จงานแล้วเหรอคะ วีรดาเอ่ยเมื่อรุจีเดินมายังโต๊ะทำงานของเธอ พี่จีนั่งรอวีแป๊บนะ ขอเก็บเอกสารก่อน ไม่ต้องรีบพี่รอได้ เจ้านายวีล่ะ กลับหรือยัง ยังเลยค่ะ ตั้งแต่เช้า นางยังไม่ออกห้องมาเลย อะไร ขยันขนาดนั้นเลยหรือ ใช่ค่ะพี่ ข้าวเที่ยงก็ไม่ออกมากิน งอนใครหรือเปล่า รุจีพูดพลางชำเลืองตามองวิรดาเพื่อดูอากัปกิริยาเหมือนหยั่งเชิง วีไม่รู้หรอกค่ะ วันนี้วีเข้าไปแค่สองรอบเอง คงงอนสามีมั้งคะ วีรดาตอบแบบปัดออกให้พ้นตัว คำพูดของรุจีทำให้วีรดาฉุกคิดขึ้นมาทันที อาจเป็นเพราะโดนเธอตำหนิแน่ๆ ปกติแล้ววรินทร์จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้งอน และขี้น้อยใจอยู่เสมอ ในสมัยที่ยังเรียนมหาลัยด้วยกัน และตัวเธอเองที่เป็นคนพูดก่อนทุกครั้งไป เสร็จแล้วค่ะ ไปกัน เออ เดี๋ยวค่ะพี่จี มีอะไรน้อง คือ ถ้าวีจะชวนคุณรินไปด้วย พี่จีจะขัดข้องอะไรไหม จะไปขัดข้องอะไรล่ะ ก็ยิ่งดีสิ จะได้ช่วยกันไปดู ช่วยกันตัดสินใจ ปะ เข้าไปชวนคุณเขา พี่จะรออยู่ตรงนี้แหละ เออ พี่ไม่เข้าไปด้วยกันเหรอคะ เข้าไปทำไม พี่ไม่ใช่เลขาเขาสักหน่อย รีบไป เผื่อเย็นนี้จะมีคนเลี้ยงข้าว รุจีพูดพลางยิ้มด้วยความชอบใจ เสียงเคาะประตูเบาๆ ก่อนที่หญิงสาวจะเดินมาหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงาน คุณรินคะ ว่า วรินทร์ขานตอบ แต่ตายังคงจ้องไปยังหน้าจอโน้ตบุ๊ก คือ ฉันกลับแล้วนะ อืม กลับเลย คือ คุณรินจะไปดูคอนโดกับเราไหมคะ วรินทร์ละสายตาจากหน้าจอ เธอเงยหน้ามองคนตรงหน้าด้วยสายตาที่เย็นชา เหมือนในตอนแรกวีไม่อยากให้รินไปด้วยนี่ วรินทร์พูดออกแนวประชดเบาๆ แล้วคุณรินอยากไปปะล่ะ ก็ถ้าวีอยากให้รินไป รินก็อยากไป แต่ถ้าวีชวนเพราะเกรงใจ รินก็ไม่อยากไปเช่นกัน คุณรินคะ โตแล้วนะคะ อย่ามามัวเล่นคำกับฉันแบบนี้ มีอะไรก็พูดมาตรงๆ ไม่ต้องมาอ้อมโลกให้มันเสียเวลา ถ้าไม่ไปก็ไม่ต้องไป ฉันขอตัว แค่นี้พี่จีก็รอนานแล้ว วีรดากำลังจะหันหลังเพื่อเดินออกจากตรงนี้ แต่กลับถูกวรินทร์รีบลุกจากเก้าอี้ ก้าวเท้ามาคว้าข้อมือเธอไว้ เดี๋ยวสิ รินอยากไปด้วย พอใจหรือยัง ก็แค่เนี้ย ทำมาเป็นพูดให้มากความ รินขอเวลาเก็บของห้านาทีนะ วรินทร์ยิ้มหน้าบาน เร่งรีบเก็บของบนโต๊ะด้วยความดีใจ ทีท่าร่าเริงจนออกนอกหน้า ทำเอาวีรดาแอบส่ายหน้าเบาๆ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน วีรดาตกลงซื้อคอนโดด้วยความเต็มใจ โดยไม่คิดเอะใจอะไรเลยสักนิด เธอดีใจจนเห็นได้ชัด วรินทร์ทำตัวไม่มีพิรุธอะไรเลย เธอพาสองสาวไปทานข้าว ในระหว่างที่อยู่กันสามคน วรินทร์เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เธอวางตัว พูดน้อย และไม่ค่อยยิ้ม ทำเอาวีรดาชำเลืองตาดูอยู่บ่อยครั้ง กับพฤติกรรมที่มันช่างแตกต่าง วรินทร์เลือกที่จะไปส่งรุจีก่อนโดยอ้างว่า รุจีมีเด็กๆคอยอยู่ ทั้งๆที่ทางผ่านถึงอพาร์ตเมนต์ของวีรดาก่อนด้วยซ้ำ เมื่ออยู่กันสองต่อสองในรถ วรินทร์เป็นฝ่ายพูดก่อน วี คืนนี้เราช่วยกันเก็บของนะ พรุ่งนี้รินจะให้รถที่โรงแรมมาช่วยขน มันจะดีเหรอคะ จะเร็วไปไหม ฉันยังไม่ได้คุยกับเจ้าของเขาเลย จะต้องคุยอะไรอีก คุณรุจีเขาก็คุยให้แล้ว แถมยังให้กุญแจมาอีกด้วย พรุ่งนี้ขนของเสร็จ รินจะพาวีไปถอนเงิน เขาต้องการเงินสดไม่ใช่หรือ เอ๊ะ แล้วคุณรินรู้ได้ยังไงคะว่าเขาจะเอาเงินสด เออ ก็รินรู้มาจากพี่รุจีไง วีก็ถามได้ แล้วเราจะเก็บของได้ยังไง ฉันยังไม่ได้เตรียมกล่องเตรียมถุงไว้แพ็คเลย เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง หลังรถมีลังกระดาษที่ยังไม่ได้ประกอบเพียบ แปลกดีนะคะ จู่ๆหลังรถคุณก็มีลังกระดาษไว้รอ รอเรืออะไรกัน ของคุณพ่อ คุณพ่อฝากซื้อ ท่านจะเอาไว้ใส่หนังสือเก่า เรายืมท่านก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปคืน วรินทร์แก้ต่าง เพราะกลัวอีกฝ่ายจะจับผิดเอาได้ ด้วยว่าของที่วางอย่างเป็นระเบียบและมีไม่มากนัก จึงทำให้สองสาวเก็บของเสร็จโดยใช้เวลาแค่สองชั่วโมง เย้ เสร็จแล้ว วรินทร์ล้มตัวลงนอนบนเสื่อ หิวไหมคะ เดี๋ยวฉันจะต้มมาม่าให้กิน รินไม่หิว รินเหนียวตัวอยากอาบน้ำมากกว่า รินขออาบน้ำที่ห้องวีจะได้ไหม ได้ค่ะ รีบอาบนะคะ คุณจะได้รีบกลับ รินโทรบอกคุณแม่แล้วว่ารินไม่กลับ จะนอนค้างกับวีที่นี่ พรุ่งนี้จะได้ช่วยกันย้ายของเข้าคอนโดเลย คุณรินจะนอนได้ยังไง ห้องฉันไม่มีแอร์นะ ทำไมจะไม่ได้ ที่ไหนมีวี ที่นั่นก็เย็นสำหรับรินเสมอ